สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมแปลงที่ดินนะครับที่เรามีขายอยู่ในเขตบริเวณของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอแนะนำจุดถ่ายรูปสวยๆที่ผมยืนอยู่เนี่ยตรงด้านนี้นะครับจะเป็นสปริงเวย์นะครับที่เขามีพวกงานกราฟฟิตี้นะครับอยู่ตามแนวริมกำแพงในช่วงของหน้าร้อนเนี่ยเขาจะมีการปล่อยน้ำระบายน้ำออกมานะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าชาวบ้านแถวเนี่ยเขาก็จะมาเล่นน้ำกันบริเวณเขตนี้หรือใครผ่านไปผ่านมานะครับแล้วอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆนะครับเสียดายว่าวันนี้ผมทำหมวกแดงหายนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่แห้งแต่ไม่แน่ใจไปลืมไว้ร้านไหนนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอเนี่ยก็ฝากเก็บไว้ให้ด้วยนะครับแล้วนอกจากจุดที่บริเวณตรงแนวบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนี้แล้วนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับห่างกันประมาณ100 เมตรนะครับจะเป็นสวนสนนะครับเป็นจุดถ่ายรูปพรีเวดดิ้งนะครับหรือว่าที่ดินของเราก็ผ่านสวนสนไปนะครับจากสปริงเวย์ไปจนถึงแปลงที่ดินห่างกันเพียงแค่200 เมตรเท่านั้นนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงสวยๆเลยนะครับที่ตั้งอยู่ในเขตของตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีแล้วก็ทำเลตั้งอยู่บนเส้นถนน 4017 นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับตัวเอกสารสิทธิ์ของเขานะครับจะเป็นโฉนดนะครับปลูกสร้างบ้านเข้าธนาคารจดจำนองนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับทางด้านหลังฝั่งทิศใต้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแปลงที่เราสามารถมองเห็นวิวเขาได้เลยนะครับตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะของเทือกเขานะครับแล้วก็มาทางด้านฝั่งขวามือของผมทางด้านเนี่ยก็จะเป็น ดงสวนยูคานะครับที่เขาปลูกเอาไว้เพราะฉะนั้นพื้นที่เขตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วยิ่งแปลงนี้ด้วยนะครับแปลงหัวมุมก็คือว่าอ่างไม้เต็ง 3B1 นะครับต้องบอกว่าแปลงเนี่ยเป็นแปลงที่หลุดจองออกมาถ้าเกิดว่าใครนะครับที่กำลังมองหาอยู่กำลังเคยสนใจว่าเอ๊ะเสียดายจังตอนนั้นมีคนวางมัดจำไปแล้วแปลงนี้ครับตอนนี้ครับสามารถที่จะเปิดขายได้แล้วนะครับผมซึ่งแปลงนี้ได้ติดถนน2ด้านเลยนะครับด้านนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งด้านนี้นะครับก็จะมีถนนลักษณะเป็นถนนสาธารณะหินคุกนะครับที่กว้างถึง6 เมตรนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามีน้ำประปามาแล้วมีไฟฟ้ามาแล้วนะครับและอีกทางด้านฝั่งหนึ่งจะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับก็คือทางด้านนี้ครับ ไฟฟ้าตามแนวนี้เลยนะครับผมแปลงนี้ถือว่าสวยจริงนะครับเนื้อที่ 199 ตารางวานะครับผมแล้วก็สำหรับแปลงนี้นะครับในเรื่องของรูปแปลงนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็ติดถนนสาธารณะถึง2ด้านนะครับทางด้านหน้าที่ติดกับทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีความกว้างของรูปแปลงเนี่ยอยู่ที่ 20 เมตรนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่เป็นถนนสาธารณะเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะมีความลึกอยู่ที่ 40 เมตรนะครับเนื้อที่ 199 ตารางวาแปลงสวยๆอยู่หัวมุมได้ถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะครับผมราคาอยู่ที่ 690,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดคุณคิดว่า 199 ตารางวาเนี่ยอยากได้เพิ่มอันนี้เนื้อที่อาจจะรู้สึกว่าน้อยเกินไปอยากได้เพิ่มแปลง B2 นะครับที่อยู่ติดกันนะครับท่านก็ยังสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้เพราะว่าแปลง B2 นะครับก็เป็นหนึ่งแปลงที่หลุดจองมาเหมือนกันโดยที่ด้านหน้านะครับก็จะติดถนน ฝั่งด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งด้านข้างเนี่ยจะติดกับแปลง B1 เลยนะครับระยะความกว้างยาวนะครับเท่ากันเลยแต่เนื้อที่เนี่ยก็จะได้ถึง200ตารางวานะครับราคา 690,000 เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่กำลังมองที่ดินลักษณะสำหรับปลูกสร้างบ้านพักอาศัยเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับอันนี้ก็ขอแนะนำนะครับอีกหนึ่งแปลงสวยๆที่อยู่ในเขตโซนของทางด้านอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับซึ่งมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็มีวิวภูเขาให้เราได้เห็นนะครับซึ่งตรงด้านเนี่ยเราจะมองเห็นได้เลยนะครับว่าวิวเขาเนี่ยสวยงามมากๆแล้วก็พื้นที่ของชาวบ้านในละแวกเขตแถบนี้นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเขาทำการเกษตรนะครับก็จะมีพวกไร่มะม่วงนะครับมีสวนกล้วยนะครับแล้วก็มีสวน ดงยูคานะครับแล้วก็รวมไปถึงปลูกพวกป่าพยุงนะครับสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้สไตล์นี้นะครับอันนี้นะครับอยากจะแนะนำให้ลองเข้ามาชมดูนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ห่วงเรื่องปัญหานะครับว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องบอกได้เลยว่าสบายใจได้นะครับที่นี่ครับระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่70 เมตรนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยจะมีความสูงกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงพื้นที่บริเวณแถบนี้นะครับน้ำยังไม่เคยท่วมนะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นเนินนะครับแล้วก็น้ำเวลาที่ฝนตกเนี่ยก็จะไหลไปตามธรรมชาตินะครับและสำหรับการเดินทางนะครับอย่างแปลงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางมาจากกรุงเทพผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะการเดินทางเนี่ยก็เพียงแค่111 กิโลเมตรถือว่าใกล้มากๆเลยนะครับจากแยกห้วยไผ่หรือถนนเพชรเกษมนะครับเข้ามาจนถึงบริเวณที่ดินแปลงนี้นะครับก็เพียงแค่22 กิโลเมตรก่อนที่จะตรงเข้าอ่างเก็บน้ำจะมีทางแยกทางด้านซ้ายมือนะครับซึ่งเป็นถนนเส้น 4017 นะครับแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็เพียงแค่2กิโลครึ่งเท่านั้นใครที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองเข้ามาชมดูนะครับแล้วก็สามารถที่จะโทรสอบถามรายละเอียดนะครับได้กับทีมงานของเรานะครับที่เบอร์ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้แล้วก็มี ID Line ทิ้งไว้ด้วยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ สะดวกนะครับในการแอดไลน์ทาง QR code ตอนนี้ทีมงานนะครับขึ้น QR code ไว้ให้แล้วนะครับเข้าไปที่หน้าไลน์นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code เท่านี้ก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้แล้วแล้วก็สามารถที่จะรับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้เลยหรือว่ามีข้อสงสัยที่ดินแปลงไหนนะครับท่านสามารถที่จะบอกเป็น EP ก็ได้นะครับ EP ที่เท่าไหร่หรืออยากจะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมานะครับว่าแปลงนี้นะครับต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนอกจากที่รีวิวไปนะครับผมและท้ายที่สุดเนี่ยผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะประมาณนี้อยู่นะครับผมเพื่อจะได้มาเป็นเพื่อนกันในเขตของชาวจังหวัดราชบุรีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในครั้งถัดไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย